สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยจะมาจากสองลีกนะครับโดยคู่แรกเราไปดูลีกวันโรมาเนียกันก่อนเวลาตีหนึ่งครึ่งนะฮะไปดูราปิดบูคาเรสต์ครับทีมอันดับห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเซฟซี่ทีมอันดับหกครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับราปิดบูคาเรสต์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเละเทะเลยนะครับแพ้สโลวานบราติสลาวามาสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางเซฟซี่ชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะฟารุนคอนสแตนตามาหนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์บอลถ้วยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับราปิดบูคาเรสต์เนี่ยตรงกลางวันนี้จะมีทางคริสเตียนอัลบูนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสเตฟานปานอยอูส่วนทางเซฟซี่จะมีทางคอสมินมาไตครับตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นทางปาโวซาฟังโก้ครับก็ต้องบอกว่าราปิดบูคาเรสต์อย่างที่บอกนะครับอุ่นเครื่องเพิ่งจะแพ้มายับเยินเกมล่าสุดเลยนะครับน่าจะเสียความมั่นใจไปพอสมควรแม้ว่าวันนี้จะได้เล่นในบ้านเพราะว่าเซฟซี่เนี่ยตรงข้ามเลยนะครับวันนี้มาด้วยความมั่นใจเต็มที่แน่เพราะว่าเพิ่งจะคว้าแชมป์บอลถ้วยมาจากเกมล่าสุดนะครับแล้วพวกเขาเจอกับทางราปิดบูคาเรสต์มาสองเกมล่าสุดก็ไม่มีแพ้เลยนะครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมองว่าอย่างน้อยวันนี้ทางเซฟซี่จะไม่แพ้ครับและผมมองว่าพวกเขามีดีจะบุกมาเอาชนะทางราปิดบูคาเรสต์ได้เลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองเราไปที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดู ยู ซี ดับลินนะฮะทีมอันดับสิบครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางดร็อกเฮด้าครับทีมอันดับแปดโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางดร็อกเฮด้าเอาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ยู ซี ดับลินเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้เชลบอนสี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางดร็อกเฮด้าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางแชมร็อกมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ ยู ซี ดับลินไว้ตรงกลางจะมีทางอดัมแวร์ดอนนะครับเป็น ตัว playmaker หน้าเป้าจะเป็นทางเจ็คดอยครับส่วนทางดร็อกเฮด้าตรงกลางเดลรูนี่ฮะหน้าเป้าจะเป็นทางอดัมโฟลี่ก็ต้องบอกว่า ยู ซี ดับลินห่วยแตกสุดๆนะครับในลีกเล่นมายี่สิบสามเกมเนี่ยชนะคู่แข่งได้แค่สองเกมห้าเกมหลังสุดเนี่ยโดนไปถึงยี่สิบประตูสองเกมหลังสุดโดนเจ็ดประตูฮะส่วนทางดร็อกเฮด้าก็แผ่วลงไปชัดเจนครับตกมาอยู่อันดับแปดเลยห้าเกมหลังสุดเอาชนะ คู่แข่งได้แค่เกมเดียวเกมรุกก็ดูฝืดๆยิงแต่ละเกมยากเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นมองไปมองมาผมมองว่า ยู ซี ดับลินเกมเย่าพวกเขายังพอมีหือมีอือได้บ้างนะครับสองเกมก่อนเนี่ยก็ชนะสลีโกโรเวอร์สมาได้วันนี้ผมมองว่าดูแล้วดร็อกเฮด้าชนะชนะแน่แต่คงไม่ถึงกับยิงขาดครับผมมองว่าเต็มที่ได้แค่เฉือนดร็อกเฮด้าจะบุกมาชนะ ยู ซี ดับลินได้แค่สองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายอยู่ในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันไปดูเชลบอนทีมอันดับหกของเดมอนดัฟนะฮะอดีตนักเตะเชลซีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโบฮีเมียนส์ทีมอันดับห้าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโบฮีเมียนส์เอาชนะ ไปแบบสุดมันเลยสี่ประตูต่อสามไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เชลบอนในชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะ ยู ซี ดับลินมาสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนทางโบฮีเมียนส์เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะดันดอกมาแบบสุดมันเหมือนกันครับสามประตูต่อสองไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ทางเชลบอนเนี่ยตรงกลางมีคาวินมอลลอยครับหน้าเป้าจะเป็นทางชอนบอย ส่วนทางโบฮีเมียน ตรงกลางจะมีทางดีแคลนแม็กเดสครับหน้าเป้าจะเป็นทางโจนาธานอาโฟลาบี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเชลบอนอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับช่วงหลังๆ แต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยยังพอจะเชื่อใจได้นะครับห้าเกมหลังยังมีชนะบ้างนะครับชนะคู่แข่งได้ถึงสองเกม ต้องมาเจอโบฮีเมียนที่ระดับไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่าเกมเยือนของพวกเขาตอนนี้น่าห่วงนะครับไม่ชนะใครเวลาเล่นเป็นเกมเยือนมา หก เกมติดๆแล้ว เพราะนั้นดูภาพรวมต่างๆนานาผมมองว่าเชลบอนยังดูมีภาษีกว่าครับดูเล่นในบ้านด้วย น่าจะดีพอจะบดเอาชนะโบฮีเมียนที่ฝืดเหลือเกินได้ตอนนี้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับ คู่แรกที่ลิกาวันโรมาเนียครับราปิดบูคาเรสครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเซฟซี่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับคู่ สอง ที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกยูซีดับลินครับจะสู้ได้ดีและจะแพ้ดร็อกเฮด้าแค่ หนึ่ง ประตูต่อสอง และคู่สุดท้ายครับเชลบอนเล่นในบ้านจะสามารถเอาชนะโบฮีเมียนที่ฝืดตอนนี้ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับ วันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ